อ่ะสวัสดีครับเจมาครับ นี่ก็มาซ่อมคอมตู้เย็นเล็กนะครับไฮเซนนะครับน้ำน้ำยา อาร์ หกร้อย เอ ครับมีปัญหา คอมล็อกนะครับ เปิดใช้งานไปแล้วคอมล็อก น่าจะโดนน้ำหรือว่าอะไรสักอย่าง อ่ะก็มีเทน้ำมันระบบ ค้าซื้อมาซื้อมาแต่ แต่น้ำมันมันดูเก่าๆนะมันโดนน้ำหรือเป็นสนิมอะไรไม่แน่ใจ นะครับเทน้ำมันมาแล้ว มีปัญหาแล้วร้อนแล้วล็อกนะครับ สตาร์ทไม่ออก หรือว่า สตาร์ทแล้ว run สักพักก็ เหมือนลิ้นคอมไหม้นะครับต้องดูกัน ใส่ให้ดูนี่ มันก็ต่อชั่วคราวอยู่ อ้อ ดูตรงนี้ก็ได้ หนึ่งจุดแปดนะครับ สตาร์ทไม่ออกนะ จุดเจ็ดหนึ่งจุดแปด สักพัก overload ก็จะตัดนะครับ แล้วก็จะใช้ลูกหมู สี่นิ้วนี่ผ่าดูนะครับผ่า ผ่าดูไส้ในนะครับ จะผ่าตัวนี้ เดี๋ยวค่อยเชื่อมใหม่อีกทีนะครับ ผ่าตัวนี้ก็ต้องถอดเอ่อ ตัว พี ซี ตัว overload ออกก่อน ลองโยนลองอะไรแล้วนะครับก็ยังเหมือนเดิม ต้องผ่าดูสงสัย ที่ติดมากับไฮเซนนะสารทำเย็น อาร์ หกร้อย เอ นะครับ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ คอมลูกเล็กๆนะ ก็จะผ่าตามขอบนี่นะ จะมีรอยขอบอยู่ แล้วก็มีเบิก ยา อาร์ หกร้อย เอ มานะครับ ต้องล้างทำความสะอาดอีกทีนึง เราจะใช้ เอส เอ ล้างนะครับ เอส เอ ล้างสะอาด แล้วก็ต้องล้างระบบท่อนะครับเดี๋ยวทำให้นี่ใช้ได้ก่อน ตอนนี้คอมมันมันไม่เดินเลยนะครับ สาเหตุนะครับเดี๋ยว ไปถอดน้ำมันนี้นะครับ เดี๋ยวผ่ากันนะครับ โอเค ดูนะครับโอ้เป็นสนิมแต่ เป็นสนิมแต่คอมแล้วนะ นี่นะหนังสือ ผ่าออกแล้วนะครับเดี๋ยว โอ้ออกมาก็เป็นสนิมแล้วนะครับ เย็นใหม่เป็นสนิมว่ะ สนิมขึ้นบาเลย สูบติดเลย น้ำมันหน่อยเดียวน้ำมันแห้งนะ แห้งแล้วน้ำมันเพราะเทมามันเหลือแค่นี้นะเนี่ย ว่าเป็นเพราะอะไร สนิมหมดเลยนะ สนิมไม่เหลือเลย ว่าแล้วระบบระบบสกปรกจังครับเดี๋ยวประกบเดี๋ยวเชื่อมอีกทีนะ ล้างทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ ใส่ปิ้งแล้ว ใส่ครับแล้วก็ผมไปเชื่อมเชื่อมนะ ที่ผมกาเจ็ดสิบแล้วหกสิบลองก่อนนะครับ แล้วปรับไฟเอา นะ ตัวบนครบ ห้าสิบแล้วหกสิบ ติดน้ำมันนะแต้มกัน ติดน้ำมันเชื่อมยากหน่อย อืมออกไฟอีกหน่อยนะ แต้มยากค่อยเชื่อมนะ ขอเชื่อมแป๊บนึงนะไม่สะดวกมือเดียว ต้องนอนท่านี้นะฮะจะเชื่อมง่ายนะ มันจะยากนะ จะไม่ตรง เข้าไปเชื่อมจนกว่าจะครบวงกลมนะ ยกเอียงๆนะฮะเอียง กันน้ำเผื่อมีไอน้ำมันไหล นะครับเชื่อมเสร็จก็ไล่เคาะ แล้วเจียแต่งนะ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำมันทีนะครับ น้ำเสร็จก็เติมน้ำยา แอร์โฟนะครับ อ่าหกร้อยเอ็นนะครับ เติมงั้นนี่ไป อืมเสร็จก็เสียบ ปลั๊กดูอีกทีนะ ศูนย์จุดเจ็ดนะ โอเคที่เหลือพ่นสีนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ติดตั้งเสร็จก็ยังที เสียศูนย์จุดสองเก้านะ โอเคครับนี่ก็ประกอบเข้าระบบแล้วนะครับ เป็นน้ำยา ทำตู้เย็น R หกร้อย เอ นะ R หกร้อย กระแสรันแล้วนะ ศูนย์จุดสี่ นะครับ เป็นตู้เนี่ยไฮเซนนะตัวเดียว ตู้เย็นเล็ก สองดาว โอเค โอเคเริ่มเย็นแล้ว โอเคดูนี่นะครับ ครับตอนนี้ความเย็นก็ลบสี่แล้วนะ เหลือก็เหลืออยู่ศูนย์แต่กระแสแอมจะเหลืออยู่ ศูนย์จุดสาม นะครับ เย็นแล้วล่ะ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม แอมป์ ลงเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเย็นแล้วครับ ก็น้ำมันเดี๋ยวล้างๆนะครับ ตอนนี้ก็เอา ค้อนเคาะหน่อยให้ลูกบิดเบี้ยวให้ลูก ลูกสูบมันขึ้นได้ก่อนนะครับ ขึ้นลงนะครับ มันติดนะครับ เดี๋ยวค่อยหยอดน้ำมันอีกทีนะครับ ล้างๆแล้วหยอดน้ำมันใหม่อีกที ทำให้เดินได้ก่อนนะตอนนี้ ดันนะ เดินได้ก่อนนะ โอเค ต้องรอ พี ซี ซี เย็นก่อน โอเค เดินได้อยู่เรื่อยแล้วนะ กีติดนะครับ ต้องหยอดน้ำมันต้องใส่ ล้างใส่น้ำมัน น้ำมันนี่หยอดเลยนะ ล้างล้าง จะใช้ เอส บี ก็กลัวกัด